รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
รายการคู่ซ่าปลาไพมีช่องทางการติดต่อระหว่างทีมงานกับผู้เดือดร้อนหรือผู้แจ้งเรื่องทางเพจ Facebook คู่ซ่าปลาไพช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีการติดต่อจากช่องทางอื่นโดยเด็ดขาดและการลงพื้นที่ช่วยเหลือของหมอปลาและทนายไพศาลทุกภารกิจไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เดือดร้อนโดนรังแกแก้ทุกเรื่อง คู่ซ่าปลาไพวันนี้หลอนไปกับอาถรรพ์จอมปลวกที่เล่นเอาเสียสตินานกว่า4 ปี
ให้ไปหาแม่ยังไม่ไปเลยไม่รู้แม่อยู่ไหนพี่ชายตายยังไม่รู้เลย
และอีกหนึ่งเคสสุดเฮี้ยนวิญญาณร้ายตามหลอกหลอนคุณยายทุกคืนก่อนนอน
กลางคืนได้หลับได้นอนไหม
แกว่าแกเห็นผีเขามานั่งทับหายใจไม่ออก
บทสรุปของทั้งสองเคสจะเป็นอย่างไรไปชมความหลอนนี้กันได้เลยครับ
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่าปลาไพ ไล่เก็บพวกมหันตภัย
ไปดูเรื่องราวของการช่วยเหลือบุคคลที่ต้องสงสัยว่าอาจจะโดนของกันหน่อยค่ะ แล้วคนที่ต้องช่วยคือใคร เหตุการณ์แบบนี้เวลาเกิดขึ้นนึกออกแค่คนเดียวเท่านั้น งานนี้หมอปลาต้องเข้าแล้วค่ะ ลุงคนนี้แหละคุณผู้ชม ไม่พูดไม่อาบน้ำทางด้านของญาติเนี่ยนะคะ เชื่อว่าคุณลุงท่านนี้น่าจะโดนของก็เลยร้องขอหมอปลาให้ไปช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ
ภารกิจหมายเลข 43 คู่ซ่าปลาไพเข้าแก้อาถรรพ์ร้ายทำเสียสติกว่า 4 ปี ซึ่งทีมงานคู่ซ่าปลาไพได้ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลจากคนในครอบครัวสืบหาความจริงของอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับลุงกอก คุณลุงครับแล้วทำไมคุณลุงกอกถึงมีอาการแบบนี้อะฮะ
ฮะ เขาไปอยู่ที่นู่นน่ะร้านบริเจอร์น่ะนี่มาอยู่บ้านก็เป็นเลย
แล้วเห็นเขาว่าคุณลุงกอกเคยไปทำ
จอมปลวก
เมื่อก่อนนะควรจะมีครับ เยี่ยวรถปวกเนี่ย ถึงเป็นนะเนาะ
ในฐานะของพี่ชายเนี่ยวันนี้อยากจะให้หมอปลามาช่วยอะไรครับให้น้องเราหายไหม
อยากให้เขาดูว่าเป็นอะไรแน่ จะโดนปวกหรือจะโดนของอะไรเนี่ยที่เขาไปทำร้านบริเยอร์เนาะ ทุกทีเขาเคยพูดจ้อยจ้อยอ่ะเขาไม่ยอมพูดด้วยเลยนี่เขาไม่ยอมไปไหนเลยอ่ะ ให้ไปหาแม่ยังไม่ไปเลยไม่รู้แม่อยู่ไหน พี่ชายตายยังไม่รู้เลย
และทีมงานยังได้ข้อมูลสำคัญจากชาวบ้าน คนที่คอยดูแลอุปการะครอบครัวของลุงกอกมานานกว่า 4 ปี
แล้วทีนี้ผมมาดูที่บ้านเขาเล่าให้ฟังว่าน้องป่วยไม่รู้เป็นอะไรก็เลยมาดูที่บ้านแกก็ไม่พูดไม่จา
อืม
แต่เมื่อก่อนปกติเขาเคยรับจ้างไปขัดฝ้าไปอะไรเงี้ยครับงานเฟอร์นิเจอร์เขาก็ทำ
อืม
ก็พูดได้คุยเก่งคนร่าเริงด้วยครับแล้ว เขาเนี่ยไปกินอะไรไม่รู้ทีแรกนะครับไปกินน้ำเหมือนแบบ เขาน้ำไม่กินเหมือนยาสั่งอะฮะ คือให้กินน้ำไปแล้วก็จะเอาไปใช้งานตลอดแหละครับไม่ปล่อยให้กลับบ้านคือไปทำงานก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรก็ไปให้ทางนู้นหมด
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่บ้านเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังก็มีปลวกมีอะไรก็ไปขุดไปไถ
อืม อืม
พอหลังจากวันนั้นเสร็จปุ๊บคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะแต่ตัวเขาอะเขาก็หายเข้าไปในป่า
อืม
แล้วก็มีพี่ชายแกไปตาม
อืม
พอตามกลับมาแกก็อยู่สภาพเนี่ยคือเราไปคุยก็ไม่คุยกับเรา
อืม
ไม่มีอาการไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ตอบสนองคือเราเอาอะไรไปให้กินก็ไม่กินไม่อะไร
อืม อืม ส่วนตัวพี่เก่งเชื่อไหมคะว่ามันเกิดจากแบบสิ่งที่มองไม่เห็น
ส่วนตัวผมเชื่อนะฮะเพราะว่าบางทีเขานอนอยู่ในสภาพที่แบบตากฝนตากยุงแต่เขาไม่มีอาการไม่เคยป่วยไม่เคยไข้
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรทำไมเขาไม่เป็นไข้เลือดออกไม่เป็นอะไรเลย
อืม
พี่เชื่อว่าในมุมพี่นะพี่ยังไม่ฟันธงนะแต่พี่คือคำให้การคำบอกเล่าชาวบ้านเนี่ยคือชาวบ้านที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยบอกว่าเกิดจากขุดจอมปลวกจากบ้านเก่าแต่ตัวพี่ชายครอบครัวบอกว่าเกิดจากไปทำเฟอร์นิเจอร์ที่กรุงเทพแล้วไปกินน้ำอะไรแล้วก็กลับมาไม่พูดไม่คุยกับใครเลยคือพฤติการเขาเนี่ยเขาก็จะกินอาหารของแต่พี่น้องมาให้ชาวบ้านบอกว่าคุยกับพี่น้องแต่ไม่คุยกับชาวบ้านแต่ตัวพี่น้องก็บอกไม่ได้คุยด้วยเหมือนกัน คือตอนนี้เดี๋ยวให้หมอปลามาดูแต่ถ้าให้พี่ฟันธงนะพี่มองว่าน่าจะเป็นอาการทางจิตมากกว่า นะครับแต่เดี๋ยวต้องดูหมอปลาก่อนถ้ามันมีอะไรที่มากกว่าตรงเรื่องของเกี่ยวกับหมอของวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอปลาเขาจะมีความรู้สึกของเขาเองก็จะอ้วกนะครับแต่ตอนเนี้ย ผมรอมันอยู่เนี่ยคือตอนนี้ผมรอจะอ้วกแล้วนะครับคือเทปคู่ซ่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมาสายแล้วมันก็จะใส่ผม คือพอผมดังแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันแบบว่าอาจจะหมั่นไส้ผมมาช้าดึงให้ผมแล้วเราเป็นทนายระดับประเทศเราต้องมายืนรอแบบหมอผีอย่างเงี้ย คือมันคือ ค่าตัวผมเท่าไหร่ ไม่มี <laughs> ก็คือรอผมก็อาศัยให้มันเกาะแสงนั่นแหละนะเดี๋ยวรอให้เขามาช่วยคนถ้าไม่มีผมก็ไม่มีมันทุกวันนี้หรอก
หลังไหนอะ วันนี้
มึงให้กู
เหรอไอ้
มึงคุยกับกูก่อน
อ้ามอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน
มึงให้กูรอมึงอีกแล้วเหรอกี่เทปแล้ว ไอหมอปลามึงให้ทนายระดับประเทศมารอมึงงี้เหรอมึงดูความดังชาวบ้านเนี่ยเขารอกูจนเขาแบบเขาต้องมาขอถ่ายรูปจนกูเหนื่อย มัน
เป็นไรเขาเป็นไร
โอ้โหไอสัตว์ไม่รับมุกด้วย
มึงเป็นไรมากไหม
ไอสัตว์แม่งไม่รับมุกด้วยเนี่ย
บ้านหลังไหนอะ แล้วเขาจะคุยกับกูไหม
โอ้ยไม่คุยเขาไม่คุยกันเลยหน้ายังไม่มองเลยอยู่ในกระต๊อบเนี่ย
อยู่ไหนอะ กระต๊อบไม่เหรอ
กระต๊อบเล็กๆ
ไหนเขาคุยไป แล้วเขากินยังไงเขาก็หุงหากินยังไงอะ
เหลือพี่ชายแกที่เก็บของเก่าขายคอยเอาข้าวมาให้ครับ
พี่ไปอะไรกับเขา
ผมเป็นผู้ดูแลครับผมอาสามาดูแลครอบครัวเนี่ยอุปการะดูแลครอบครัวยากไร้ฮะ
แล้วทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นจอมปลวกอะ
ก็เขาขุดจอมปลวกแค่วันเดียวอีกเขาก็
เป็น
เข้าป่าแล้วก็เป็นเลย
เฮ้ย
ใช่
จากคนดีๆอ่ะ
จากคนดีๆ
เขากินเหล้าไหม
เมื่อก่อนกินนะ
เสพยาไหม
ไม่เสพครับ แต่เขาไปทำงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแล้วเขาให้กินน้ำไม่กินอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าจะไม่ฟังทางนี้ไม่กลับบ้าน มีเงินได้เงินเท่าไหร่ก็จะให้กระถางนู้นหมด
คือมันมี2เหตุผลชาวบ้านบอกว่าขุดจอมปลวกใต้บ้านเก่าอีกเหตุผลหนึ่งบอกไปกินน้ำที่ทำเฟอร์นิเจอร์แล้วกลับมาเป็น
แล้วจอมปลวกอยู่นะ
อยู่ข้างหลัง
ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับเขาพูดกันไปสามกอง
อ่ะพี่นำไป
ครับ
ตาสวัสดีครับ ลุงกอบ เป็นไงบ้างไหม พี่แล้วเขาก็นอนแบบนี้
นอนแบบนี้ครับอยู่อย่างนี้ไม่มีมุ้งไม่มีอะไรเลย
แล้วยุงอะไรไม่กัดเขาเลยเหรอ
ไม่มีมุ้งไม่กางมุ้งไม่อะไรเลยฮะ
เขาไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
วันนั้น หมอเข้ามาเขาว่าไงมั่ง
หมอเข้ามาว่ายัง ไม่รู้อาการนะฮะ
อ่ะแล้วถ้าเราเอาเขาไปรักษาเราเอาไปได้ไหม
ก็ต้อง ว่าไปได้ใช่ครับ
อยากจะให้จับอาบน้ำได้นะครับ เนี่ย4 ปีกว่าแล้ว
ลองจับอาบน้ำก่อนไหม
ผมอยากให้อย่างนั้น
แล้วผมเชื่อว่าอาบน้ำเสร็จเขาอาจจะมาคุยกับเราก็ได้
นะฮะ
แล้วใครช่วยได้มา
ก็เดี๋ยวมีทีมกู้ภัยของกู้ภัยเลยนะ
อาบน้ำให้เขาได้ไหมให้เป็นเสื้อผ้าคุยกับเราก่อนได้ไหม
ใช่ครับ
นะแล้วลองเขาให้อาบน้ำดูว่าเป็นไงผมว่าเขาอาจจะคุยกับเราก็ได้
เอามาอาบน้ำมาอาบน้ำใจเย็นระวังระวัง เบาๆเบาๆ
เพื่อนมาช่วยไป กลับมาพี่ป่ะอ่ะ ไหนห้องน้ำมา พี่ ผมมาช่วยพี่ พี่จะได้หายพี่อย่าดิ้น
ช่วงหน้าภารกิจสืบหาความจริงว่าพฤติกรรมประหลาดของลุงกอกเกิดขึ้นจากอะไร
ผมเจอมาหลายเคสแล้วบ้านซื้อของเก่าอะตะแกรงเผาศพเนี่ยคือลักษณะไม้หรือของที่แกเก็บเนี่ยอย่างพวกเคียวเนี่ยอันนี้มันสื่อเกี่ยวกับ ผีอยู่แล้วอะฮะ
และวินาทีสุดประทับใจ เมื่อลุงกอกได้เจอหน้าแม่ครั้งแรกในรอบ 4 ปี ช่วงหน้าห้ามพลาด